เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว ครึ่งหลังครึ่งหลังมาแล้วค่ะ ทายแค่เพจกัน
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสำหรับ เวลาหลังเอาคนภาคไปไหนแล้วทีนี้
ไปภาคแทนนะไปผิดบาทไป เออว่าวแน่สวมรอยแทนแล้วเนี่ย
ผมไปซื้อๆก็ได้ไอ้
เออถือซื่อๆกับคือสีมวนก็เล่าอยู่ดอก เล่าบาปเล่า ครึ่งหลังนี้เปลี่ยนโฆษกใหม่นะคะโฆษกคนแรกไปพักผ่อนก่อน
ตอนนี้เรามาชมการถ่ายทอดสดในครึ่งเวลาหลังนะครับ
ยิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว
สำหรับ การเล่น ของทั้งสองทีมนะครับทาง โรงเรียนบ้านสบายนะครับบุกจากทางซ้ายไปทางขวานะครับหนองแลงและไง
บ้านสบายสีชมพูบ้านหนองแรงสีส้มนะคะ
อยู่ในชุดสีส้มนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายนะครับ
สีปากสวยนะคะ สีแจ่มกับสีปากคู่อีก
ทาบะโคเนาะ
ตอนนี้เข้าปั้น
ไม่ท่าเด้อมือเด้อ
เอาฟิล์มนะครับใบเตะ ฟรีคิกขึ้นมาครับ มาติดที่
ถ้าตาท่าแก้มได้เบิดอะไรแต่ว่ามันบ่เป็นไว้ที่นักเรียนสิท่าชัดก็ดีมันแจ่มกับคู่อีก
นพวัฒน์
ไม่ท่าไม่
มาดูมา โอ้โห
ยิงสิยิงสิ
เป็น คลาสสิกมากครับการเล่นที่คลาสสิกจริง
โอ้ยอาแหม
ตอนนี้ผู้รักษาประตู
อาพลาดได้ไงอ่ะ
จับไว้ สบายมาก
ถือตะเข้าบุกให้เมื่อกี้นี่ โอ้ ไฟเอ้ย มันจะมีโค้ดบอกว่า
ตอนนี้บอลคุกคิกคุกคิกอยู่ในแดนของโรงเรียนบ้านสบายนะครับ บ้านสบายนะไปขึ้นไปที่
โอ้ย
โอ
เขาได้บุกเขาดูแห้ง
้ เกือบเป็นประตูอีกหนึ่งประตูของโรงเรียนบ้านสบายนะครับ
ไปคุยขนาดได้บ้านสบายมือเพิ่นจะมาเอาแชมป์คืน
โดยหมายเลข 44 มุนทวัฒน์นะครับ จากเขตประตูขึ้นมาโดย
ทองคำ
ทองคำ
เอ้ย
มาที่เบอร์10ของสบายนะครับ เบอร์10ของสบายน่าจับตามากมากเลยนะครับตอนนี้ จี๊ดมากตัวจี๊ดนะครับ
เอ้ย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  คือบุกเขาดูแท้เอ้ยใครไผมันทำดีอยู่
การต่อบอลที่คลาสสิกมากนะครับ ไปที่ผู้รักษาประตูของแรงไงโยนยาวขึ้นมาให้กับธีรวุฒิจ่ายมาที่คุณปาม
เอ้ย
จ่ายบอลขึ้นมาให้เข้าปั้นบอกว่า ส่งมาส่งมาวาสัน
บอกป้ามกับบ่ได้เข้าไปได้นั่นเข้าปั้นนั่น
เข้าปั้นบอกเสียดายมากนะครับ
บาซีหาเตะมันมาเป็น บาซีหาเตะมันมาเป็น
เข้าไปกันนักเที่ยว
รักษาประตูของสบายชุบออกมา
โอ้ย
เข้าเท้าของทองคำเลี้ยงไปที่หน้าประตูทองคำว่าไงทองคำ
เออ เสร็จเขา เสร็จเขา
โอ้ยทองคำเสียดายมากนะครับ ว่าจะยิงเข้าไปทางผู้รักษาประตูเสื้อเหลืองๆนั่นนะครับ
เบอร์29ออน
เป็นบอลทุ่มของสบายนะครับรู้สึกว่าจะทุ่มไกล
มันบอก
นะครับ ทุ่มมาในแดนของหนองแลงระไง หนองแลงระไงเคลียร์ออกไปด้านข้างเป็นบอลทุ่มของสบายอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยแสบตา
ไป
ทองคำต่อยาวมาให้คุณอาร์มคุณอาร์มว่าไงครับคุณอาร์มบอกว่าจะเลี้ยงขึ้นไปยิงเองนะครับคุณอาร์มบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
เอ
คุณอาร์มจะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับจนค่ำ
ยเออเออ ไปเถิด
นะครับ
เรียกหยังดูแท้อย่าดิ
แต่ได้เลิกเรียนก็จะเลี้ยงกลับบ้านไปเลยนะครับ
เลี้ยงทำไม
คอพริกคอพริกออกมา
ลงให้เพื่อนได้เล่นแบบไปเล่นอยู่บราซิลปีนั้นนะ เคยเห็น
เปลี่ยนโตมานั่นคอพริกแล้วนั่น
ตอนนี้ลูกชายของโรนัลโญ่ก็มานะครับ
มันฤดูกาลบ่ หายแล้วมันนี่เล่นบ่ออกแล้วมัน
เฮ้ยผู้ไม้ลงบ่พร้อมนั่น
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อะไร
โยน
แหมคือจัง
ลงไปแล้ว
ฟรีคิกเข้าไปของคุณบีม
โตสำรองบักหลายหนึง
ผู้รักษาประตู จับไว้ได้นะครับจับไว้
มันคือมาแลนสวนขึ้นมาอีก
โดย ผู้รักษาประตูของสบายจะโยนยาวขึ้นมาที่แดนของหนองแลงระไง
เออเข่าเลย
มาที่ปีกขวาของสบาย
โอ้ยยาวลงเติ้นนั่นยาวลง
บอลยาวไปนิดนึงน่าเสียดายนะครับ
มันแรงประทานเพราะมันหนักดากมันน่ะนี่ โอ้ยมันแรงบ่สู่เขาบ่ได้
ตายตายตาย
ในตอนนี้ทาง
มือตอนไหน
ขาพีกเหรอ
เอาเบิ่งเติ้น
สบายก็จะเป็นฝ่าย
โอ้ยผู้อื่นบ่อยาก
น้องแรงไงนะครับจะเป็นฝ่ายเตะจากเขต
เอออย่าว่าโกดโกดเพิ่น
โคตรฟาร์มงัวนี่
ประตู ขึ้นมานะครับ
แล้วพี่ว่ามันลง
เข้าที่
ตัวหน่อย
มันแรงกว่าได้ว่ามี
คุณทองคำโยนยาวขึ้นมาไปติดที่เบอร์23ของสบายน้องแรงไงว่ายังไงครับ
เดี๋ยวเอาเติ้นลงเอาบิ๊กลงดีกว่า
มีแต่เขาบุกดิอันนี้ มีแต่เขาบุก
อันนี้สบายบุกกันสนามใหญ่
ที่คุณปีนเบอร์
เออ
ผู้บ่ฮับหล่ะลูก
โอ้
เคลียร์เป็นประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยไพ่เอ้ยไพ่ เออ
รถแห้งใช่วะ
เชียงหยัง เชียงหยัง
รถมันตดมาลมตด
ก็จะไปเตะเขาต้อง6-1พุ่นบ่
2
6-2
ฟังเบอร์20
มันจะได้มือนี่คือจะบ่แลนบ่คือบ่อื้อ
เป็นลูกเตะมุมนะครับของสบาย
เออมาทีนเจ้าของแหม
มาที่เขตประตู หนองแหลงไงสกัดออกไปแถวสองของสบายว่าไงครับ
มาทีนเจ้าของคุณชินสนาม โอ้ย
ยิงเข้าไปน่าเสียดายเฉียดไปนิดเดียวนะครับตอนนี้เป็น
ไฟมันนอนหลับไปเจอมันอยู่หลังประตูเนี่ยมันนอนหลับเลยมัน
ลูกเตะมุมของสบายอีกครั้งหนึ่งเตะโดยเบอร์ 99 นะครับ
หายไทย
อภินันท์ศรีลาโชตินะครับ
พี่น้องอีพิมพ์ พี่น้องมึงเป็นบ่
แต่ว่าตามแผนที่คุยกันไว้นะครับ
เซตโอ้ยเตอโอ้ยเตอ
เห็นบอเติ้น
มา
เลย
เห็นบอ
ที่หน้าประตูสกัดออกมาโดยคุณ
เอาลงเลยจังดา
คิวนะครับคุณคิวก็ยังคุกคิกคุกคิกอยู่
มีแต่เขาบุกเนี่ยนี่
เอาปั้นโยนขึ้นมาให้คุณปาล์ม
เออ โอ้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 ไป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 ขึ้น
คุณปาล์มว่าไงครับคุณปาล์มจะจ่ายให้ใคร ไม่จ่ายนะครับตอนนี้
แลนขึ้นมาที่ละบัดนี้แลนขึ้นมาแม่
ก็ไปตัดบอลโดย
ไปเออเออไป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 
เบอร์ 45
เอ้ย
เบอร์ 10ของเราจี๊ดมากนะครับตอนนี้
ไปขับบ้านเออ
ด้วยกันที่ไหนบ่เล่นให้กันเนี่ยมาเล่นไปเล่นมันอยู่
โอ้ยอ่ะแม่แม่อ้า
โอ้
โอ้ยหนุ่ย
น้องแรงได้ยิง เป็นครั้งแรกนะครับ
เกือบเขา
โดย คุณฟิล์ม
ออกข้าง
นะครับ น่าเสียดายนะครับเฉียดไปประมาณวากว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
นิดเดียว
จะได้เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของสบาย
เป็นโค้ชเขา
เตะจากเขตประตูโดยผู้รักษาประตูของเรานะครับ
อืม
จาก สบาย ยิงขึ้นไปที่หน้าประตูเลยครับ ถึงเขตประตูของน้องแรงไงน้องแรงไงจับสาดขึ้นมาทันทีเลี้ยงบอลเร็วนะครับ
จับสัตว์ขึ้นมา เอาไปเป็นตัวแรกไปเติ้ล
ถ้าเป็นการเสียเวลา
โอ้ ยเอาไปอย่างเนาะ
สกัดโดย 45 ของสบาย
โอ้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 ย
โยนยาวขึ้นมาที่เขตของหนองแหลงแล้วไง
เออเตะสวนขึ้นไปไป แล้วลงมาแม่
เป็นบอลยาวนะครับตอนนี้ผู้เล่น ก็เริ่มเดินใกล้ใกล้
ลูกเจ้าของอันสโมสรศรีสะเกษตัวเนี่ย ลูกสร้างส้ม
นี่หยังอะบอกว่าสิหาร
โย
เสียดายกูมันเล็กไปนิดนึงนะครับ
นอนหนึ่งโซโปอีก
ถ้ากูใหญ่กว่านี้นี่พอดีเลยนะครับ ถ้าโรงเรียนเราทำผ้าป่าอีกรอบนึงจะทำสโกให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าเตะมาจากที่ไหนก็เข้าได้ ตอนนี้ ก็เป็น ตั้งเตะเป็นการตั้งเตะจากเขต ประตูโรงเรียนบ้านสบายนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ไม่ต้องมานะครับบัตรหมดแล้วนะครับ ขายหมดแล้วนะครับ
โตย
สบายได้เป็นผู้เล่น3ตัวหลักเลยนะครับตอนนี้แถว2ว่าไงครับโอ้ น่าเสียดายเป็นการยิงของเบอร์ 99 นะครับ เข้าเท้าของคุณคิวต่อบอลให้กับเข้าปั้นนะครับ หายไปเลยโอ้ ดูท่าเตะนี้ฝึกมาประมาณ5 ปีได้นะครับกว่าจะทำได้ ไม่ธรรมดาจริงๆตอนนี้เข้ามือของผู้รักษาประตูคุณไผ่นั่นเองนะครับไผ่พงศธรของเรา
คุณไผ่ผู้ไม่ปากไม่เว้า
วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงนะครับก็เลยมารับจ็อบจับประตูให้กับน้องแรงระไงนะครับ ฟุตบอลรวมดารา
แฟนผู้บ่าวแฟนผู้บ่าว
ขึ้นมาของสบายเข้าเท้าของเบอร์10น้องแดงละไงเข้าปั้นว่าไงครับเข้าปั้นรู้สึกว่าอุ้ยเข้าปั้นเสียดายมากเลยครับลูกนี้นะครับ
เหนียวแต่ว่าไม่ได้อาบน้ำ
อ้าวหายนะครับลูกบอล
เซตเขาอีกเซตเขาอีกเออ
อ้าวเป็นประตูอีกประตูของสบายนะครับ
โอ้ย
อัดเข้าเต็มข้อเลยนะครับตาข่ายขาดกระจุย
คือกรีดดีแท้นะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปผู้ใดกรีดดีๆมันก็ดู
ไม่ธรรมดานะครับ
คุณบาคุณก่อยบ่ถือเขา
เป็นการทำประตูของเบอร์ 23
เออก็กรีดดีคักแท้
กาแฟโดนคนมากกันว่า
มากไผ่
ผู้บ่าวมาบอก
วุฒิพลบุญเหลืองนะครับ
เบอร์23คุณครูผู้บ่าวคนว่า
ยิงโดนไกลของหนองแดงว่าไง เป็นลูกอันตรายนะครับโดยทีเดียว เสียอย่างเดียวนะครับผู้รักษาประตูของสบาย จับไว้ได้ สกัดไว้ได้นะครับ ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมของหนองแดงว่าไงครับ
เดี๋ยวไม่สิได้หัว
เตะแจลงมาเนี่ย
จะแอค
เตะมุมโดย คุณปาล์มนะครับ
ดำดำ
มานี่มานี่นี่
คุณปาล์มจะเป็นผู้เตะเข้าไปที่หน้าประตู แผนนี้รู้สึกว่าซ้อมมา5 ปีได้นะครับแผนหน้าประตูโดยการเตะมุม เตะขึ้นไปครับตอนนี้โอ้โหทุบออกมา โดยผู้รักษาประตู ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะครับบอลก็ยังอยู่ที่เขตอันตรายของ
โอ้ยเติร์ดเลยเติร์ดเติ
สบายอยู่นะครับ
ร์ด
ผู้รักษาประตูของสบายมองเห็นเพื่อนดันทีจ่ายอย่างเร็วนะครับ เข้าที่ เบอร์ 44โยนขึ้นไปให้เพื่อนแต่มันผิดเหลี่ยมไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับน่าเสียดายครับลูกนี้ตั้งเล่นกันใหม่ครับ
นี่
เป็นการเตะจากเขตประตูของหนองแหลงไงเตะโดยทองคำ
เอาต้นกล้าลงเอาต้นกล้าลง
เอาไปปิด
พึมพำพึมพำพึมพำเลย
โรศักดิ์เจสิงห์นะครับ
เอาไปเต้นตำเขาไว้บ่
โยนขึ้นมาที่หน้าประตู เข้ามือของ
โอ้ย
เป็นลูกเตะ ฟรีคิกนะครับของหนองแลงระไง ทำสบายทำแฮนด์บอลครับ
ไอ้ทองคำยิงทองคำยิง
ตอนนี้ ส่งตัวจริงเข้าลงไปนะครับตัวจริงเพื่อจะเปลี่ยนตัวสำรองออกมา
ไอ้ทองคำยิงเลยทองคำ
ตัวจริงของเราลงไปแล้วนะครับ เป็นลูกยิงไกลของ
โอ้ มาหอดกัน
ต้นกล้าครับสุดยอดนะครับโอ้โห เตะแล้วพุ่งล้มครับแต่ว่าจะเอาใบแดงนะครับลูกนี้ไม่ได้นะครับมันอยู่ไกลเขตประตูเกินไปนะครับ
มาหอดกันได้ยิงเลย
เกิดเลย
ลงครั้งแรกกันได้เตะเลยตัวนี้
พุ่งล้มว่าจะเอาจุดโทษสักหน่อยนะครับ
เข้าท่าเถอะเว้ย
แต่มันอยู่ไกลเขตประตู
มีโอกาสลุ้นเลย
ผู้รักษาประตูของสบายก็ใจร้าย
เอาสองเอาสองเข้าไป
เป็นการโยนจากมุมของ
ป๋าพี่เข้าไปข้างหลังพี่
คุณต้นนะครับ
เฮ้ยเอาสองพี่
ธนันเทพนิสวงครับ โยนเข้ามาที่หน้าประตูว่าไงครับไม่มีเพื่อนเข้าเล่นเลย ต้นกล้าของเรา
เย้ บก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 
ปั๊บนี่ บอกแล้วนะครับไม่ธรรมดา
อย่าลบอย่าลบ
ยังนะครับยังนะช่วยกันหน่อยครับช่วยกันพยุงนะครับ
อย่าลม
โอ้ยเนาะ
ตัวจริงของเรา
ดำดำดำ
ปึ๊บโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ บอกว่าเตะมาทำไม
นี่คนหนึ่งก็ไปยืนบังบอลไปที่ไหน
โอ้ยเนาะ
บอลอยู่บอล ไปบังกับคุณไผ่บอลบอลมี
ตอนนี้น้องแนน
ดีดไปอย่างเงี้ยดิเหรอ
สองตัวเลยนะครับ
กินก็กินได้เจ้าของตัว
เปลี่ยนคุณมาร์กกับคุณอาร์มนะครับลงไป ธนพงศ์สงสารกับ ธีรวุฒิเพชรใส
อ๋อ
เปลี่ยนแทนธนันเทพนิสวงศ์กับ คุณปาล์มจำชื่อไม่ได้
ป้าบซื้อยังเกาะ
สิทธิศักดิ์ไทยคม
สิทธิศักดิ์ขาวพรม
คุณอาร์มได้บอลตอนนี้งวกหาเพื่อนไม่มีสักคนเลยนะครับเพื่อนกลับบ้านหมดแล้วนะครับ สี่ อ้าวเข้าหัวของ3-2 23เหมือนเดิมนะครับยังเล่นต่อได้นะครับ นี่รู้สึกว่ามีการปะทะนะครับ
เจ็บ ต้นกา
ดูแลเพื่อนด้วยนะลูก
ไปตำเขาบอก
ไปตาม10 ล้อนี่แหละ
รู้สึกว่าเป็นการ สกัดบอลนะครับ
ไอ้ก็
ตามรถ10 ล้อ
บอกไอ้นิว ไอ้นิวตำกับไผ่
มัก
เออ
ซักแล้วก็เบิก
บอก
ไม่ได้ไม่เป็นไร
อันนี้ต้นนี้ต้นกล้าของเรายังไม่แผงฤทธิ์นะครับเมื่อกี้แผงไปครั้งเดียวนะครับ ตอนที่คุกลุกคุกลุกคุก ต้นกล้าของเรา
อิหยังล่ะ
เข้าเท้าของ 44 44 มองหาเพื่อน
บ่มีคน
มองเพื่อนโยกนิดนึงนะครับ เข้าไปที่เบอร์ 23 ของสบาย หลอกหนึ่งจังหวะ โยนให้เพื่อนมาเบอร์ 99
ของเขาเข้าบ่ได้เลยเว้ย
ว่ายังไงครับ เดี๋ยวจะตอกส้นให้เพื่อน
เอ้ย เออ ทองคำ
ใส่เข้ามาอ๋อโดนทองคำสกัดออกมานะครับ จากเขตอันตรายนะครับ
เขตอันตราย
ต้นกล้าของเราไม่กล้าให้ลงนานไปนะครับ เพราะว่า
มาซะนั่นบ่
เอ็นร้อยหวายไม่ค่อยดีนะครับ
หนักเกินน้ำหนักเกิน
เปลี่ยนแล้วนะฮะ
ใครจะขอลายเซ็นเชิญนะครับ ตอนนี้ดาราออกมาแล้วนะครับ
ใส่คือเห็นนั่นจ่าแซมบ่ได้เล่นบ่จ่าแซม
ปิดเลยเลย
กะฟิว
การต่อบอลที่คลาสสิกนะครับของทั้งสองฝั่ง
โรงเรียนเฮาเตะบ่มีแฮง
เตะประตูว่า
เป็นการเตะจากเขตประตูของ
ก็เก่าๆบ่ได้บ่
น้อง
สาวใหญ่
หรือเปล่าจากเขตประตูนะครับตอนนี้สบายถอด 44 นะครับ ส่งเบอร์ 57 ลงไปนะครับ ชาลิตนะครับอัดแต่
เข้ามาเข้ามาของคนใหญ่
เอาเท้าเข้าปั้นจิ้มให้ธนพงศ์ธนพงศ์ติดเหลี่ยมนิดๆนะครับไปที่ทองคำทองคำเบิ้ลยาวขึ้นมาให้กับ
ว้าวคือนะผู้ดิสี่
คุณอาร์มมาให้คุณฟิล์มคุณฟิล์มจับบอลกระชอกมาที่คุณบิ๊กคุณบิ๊กบอกว่าจับเลยจับเลยเข้าเท้าของเบอร์ 7ธีรวุฒิเพชรใสเลี้ยงอีกแล้วนะครับ หาเพื่อนไม่เจอ
แถมจังอัน
พักกันเองนิดๆนะครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาปั่นขาอ่อน
น่าเสียดายนะครับลูกนี้ของขา
เขาปั่นขาอ่อน โอ้ยเด้อ
แหลมแล้วบ่น่ะ
ผู้รักษาประตูของสบายสาดยาวขึ้นมาให้กับเบอร์ 23 แต่ยาวไปนิดนึงนะครับจะได้เตะมุมสบายจะได้เตะมุมนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่
2-0
ประตูนะครับต่อ 0
สู่เขาไม่ได้แล้วนี่
สบายเป็นฝ่ายนำนะครับ
เอาถือไปบนใส่มันน่ะ เพิ่น
สบายโยนเข้าไปที่หน้าเขตประตูสกัดโดยข้าวปั้น กลับมาให้คุณฟิล์มคุณฟิล์มต่อบอลมาให้69 69ยิงอัดเข้าไป ผู้รักษาประตูของแนงละไง
ครูบ้านสบาย
เซฟไว้ได้ บิ๊กต่อบอลขึ้นมาให้ฟิล์ม ฟิล์มว่าไงครับไม่มีเพื่อนต่อให้
ครูสอนฝากมาให้
ขาด กองหน้าไปนะครับ คุณฟิล์มโยนยาวขึ้นมาครับยาวจริงๆยาวไปนิดนึง
เต้นนะฮะ สาวผู้ใด ไม่เอาพี่ผมไม่ชอบข้าวหมาก ถ้าเป็นสังขยา มันเป็นอันนันยาด้วยนี่ โอ้ยกินมันเป็นยาอยู่วัฒนมงคล เอาข้าวหมากมันเอาข้าวหมากยัง ข้าวหมากมันเป็นยามันหยังกับคุณประโยชน์มันหยังก็
กินบ่เป็น เป็นอยู่บ่
โอ้ยขอบคุณครับคุณพ่อแต่ผมกินบ่เป็นเหมือนกันนั่นล่ะ
โอ้ย
เอาไปฝากพี่น้อง
ทาหลายกินไปหาผักกูผักหยัง มันเป็นยาหยังก็จะไป
ยาอายุวัฒนะมงคล
มันคือเหล้าท่อล่ะแต่ว่ามันเป็นข้าวมันต้องกินทั้งข้าว
เป็นข้าวมักนั่นล่ะ
ใครกินเป็นน้ำเหล้าท่อใครแน่กินเป็นอยู่
ตรงนี้ เกิดจากการไม่เข้าใจกันนะครับของสบายนะครับเป็น
ลูกฟุก เบิ่งบ่ทัน
ประตูนะครับ ของน้องแนงละไงตีไข่แตกนะครับแบบงงๆนะครับ
เข้าไปฟุกๆ1-2 ข้าตาฝอยแล้วไปเบิ่งซะเมื่อกี้นี้
คุณฝ่ายเตะ อีกครั้งของสบายนะครับ
ใบเหลืองใบเหลือง
เดี๋ยวกูยังว่าได้เป่านกหวีดหนูไปเตะก่อน
ใจเย็นๆ
บ่แม่นมันเลยเขตก่อน
บ่แม่นเลยเขตบ่
ไอ้เราก็เป่าแคนม่วนแต่บักเวียบ่
แคนจากแมนชั่น
อืม
ผู้เดียว
สมมันสื่อมาอยู่เนาะ
บ่เป็นคนขาดแคลนเด้
เออ
ยิงอัดเข้าไปที่หน้าประตู
เอาเถอะ
คุณไผ่ชกออกมา
ใครอยู่มันสุกดีอยู่ประตูนั่น
ต่อบอลให้เพื่อน ต่อบอลให้คุณมาร์คคุณมาร์คยัดเข้าไปที่ป่าหญ้านะครับ ยัดเข้าไปที่ทุ่งหญ้าคาแต่ว่าอีก 2-3 เมตรมาหาเอา
อีก9 นาทีหนึ่ง สู่เขาบ่ได้ดอก
โอ้โห หล่อ
ไปแล้วบัก10 ล้อ
สบายเป็นฝ่ายทุ่มขึ้นมาให้เพื่อนเพื่อนต่อไปแดนหลังตั้งกันใหม่67ต่อ ผิดเหลี่ยม ต่อไปตอนนี้เป็นทุ่มของสบายเบอร์99นะครับทุ่มมาต่อมาให้เพื่อน เป็นบอลสูบ
ไม่ใส่ตู้เย็นไว้กินเย็นๆแสบเลย
วันได้เปรียบ
ลุยเดี่ยวมาโดยธนากรโพสียิงอัดเข้าไป ยิงอัดเข้าไปอีกรอบโอ้คุณมาก็ยังไง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม บ่กดดันแล้วสบายไม่เล่นสบายสบายอยู่แล้ว
ลูกนี้คุกคิกคุกคิก
ไอ้ทุ่มบอลไม่ถูก
ทุ่มหยาจังสันน่ะโอ้
เป็นการ
โอ้ยมันโยนเข่าให้หมายังโยน
ยนักกีฬา
นักกีฬาเบิดแห้งแล้ว
ทุ่มบอลผิดนะครับ
บ่มีแห้งแล้ว
นักกีฬาไหนทุ่มบอล
ทุ่มบอลผิดท่านะครับ
ยามโยนเข่าให้หมาก็ยังโยน
ก็จังเล่น
ดีกว่านั้น
เปลี่ยนเป็นทุ่มของสบายนะ
จนคาเลยยังบ่ฮู้บ่
โอ้เรื่อง
ครับ สบายเกี่ยวบอลลง
บอลมันกระทุ่มละเอียดชุดมือแล้วเนาะ
แล้วก็สบายทำออกอีกครั้งหนึ่ง
ทุ่มไกลมา
มันความ
นะครับ
เลย
เป็นการทุ่มของหนองแลงระไงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะ
ทุ่มไกลมาเลย
ได้เปรียบกัน
โอ้
โอ้ยหาสูสู้ให้ยังกัน
โอ้จิ้มบอลมาที่
เอากระตือรือร้นผู้เดียว
คุณพัก สกัดขึ้นมา คุณมาร์คบอกว่าเสียดายลูกบอลมันเล็กเกินไปนะครับถ้าเอาลูกใหญ่มากกว่านี้คงจะเตะได้ถนัดกว่านี้นะครับ
เอาไปแม่แลนลงมาแม่ เอาไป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 สุกมันสุกมัน
เป็นลูกฟาวนะครับลูกฟาว
โดนสุก
ของสบายเช่นกัน
ยิงไกลเลยยิงไกลเลยยิงไกลเลย
ต้นกล้าไม่สาย
ไอ้ทองคำยิงทองคำยิงทองคำ
ตอนนี้แฟนๆเรียกร้องมากนะครับต้นกล้าของเราลง
ดูฟังเสียงนกหวีดก่อน
2 นาที นะครับเสียดายนะครับแฟนๆของเรา
ดูไอ้ทองคำยิง
ซื้อตั๋วมาเพื่อจะชม ต้นกล้าเตะบอลนั่นเองหลังจากที่ไปชมที่สุรินทร์ยังไม่หนำใจนะครับ ไปชมที่ท่าตูมยังไม่หนำใจนะครับอยากจะเจออยากจะชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอัดเข้าไป
ไอ้ทองคำมันยิง
ที่กำแพงของสบายต่อบอลโดยทองคำทองคำว่าไงครับทองคำเลี้ยงไปที่เขตประตูโอเทศมุมธงขาจีเกเด ตอนนี้ต่อบอล ของสบาย
ยิงเลย
มาที่ธีรวุฒิ
โอ้ ย
จิ้มให้เพื่อนเพื่อนก็ยิงไปโอ้ เสียดายบอลมันกลิ้งนะครับถ้าบอลไม่กลิ้ง
โอ้ย
เกือบเข้าไป
ฟิล์ม
คุณฟิล์มบอกว่าจะยัดเข้าให้ตาข่ายขาดเลยทีเดียว
ฟุก
เป็นการเตะจากเขตประตูของสบาย เวลาตอนนี้ก็เคลื่อนไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะครับ ทางสบายก็คิดว่าจะ ฝังอีกสักประตูนะครับทางหนองแลงไงก็ขอ แก้คืนนะครับสักหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอนะครับ
ยิงเลย
มาที่คุณฟิล์มเบอร์ 10ครับ โอ้โหตัวจี๊ดของสบายนี่
เร็วทุ่ม
สุดยอดนะครับวิ่งได้หัวเร็วมากนะครับ
เฮ้ย
ตัวจี๊ดเลยทีเดียว
เออนั่นนะ
เอายิงเลยยิงเลย
โยนโด่งขึ้นมา
บอลลงบอลลงบอลลงเพื่อนบอลลง
ปุ๊บ
ยิงเลยมาร์คยิง
เพื่อน
มาที่มาร์คต่อให้เพื่อน
เลย
โอ้ย
อ่านยัดเข้าไปให้เบอร์
ยิงเลย
45 นึกว่าเพื่อนตัวเองนะครับ
ยิงเลย
ข้างสั้นก็ยิงเต็มข้อครับหมุนติ้วๆข้ามหัวหรือเปล่าครับ โอเคครับเป็น
บักอ้วน
ประตู ของสบาย ผู้รักษาประตูยิงได้ไกลจริงๆนะครับลูกนี้ต้องยอมนะครับ
โดดบ่ทัน
สิบล้อสิบล้อสิบล้อ
ยอม
โดดบ่ทัน โดดบ่ได้
กะจังหวะและน้ำหนักได้ตรงเป๊ะแม่นยำนะครับ
รถสิบล้อมันถอยมา
มีเพียงโรนัลดิโญ่เท่านั้นนะครับที่ทำได้ลูกนี้
เรียบร้อย
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ สำหรับเวลาก็
มันหุ่นดีเลยนะมันสูงนำ
ไปเรื่อยๆนะครับสบายก็เล่นต่อบอลไปเรื่อย ออกมาที่ตัวเล็ก โยนเข้ามาให้
เสร็จเข้าอีกเสร็จเข้าอีกโอ้ยเสร็จเข้าอีก
23อีกแล้วนะครับ 23ว่าไงไฟยิงไหมไม่มีจังหวะขาดจังหวะไปนิดเดียวนะครับ มาถึงตัวจี๊ดอัดเข้าไปเต็มข้อ ยังไม่พ้นขีดอันตรายซัดโดย99ของเราข้ามคานไปนิดเดียวนะครับ
คันมาข่าวก็สิเข้าอยู่
เหลือประมาณ 3เซนเท่านั้นนะครับจะเข้า
มันโดดมาสูง อีก5 นาที
เป็นการตั้งเตะจากเขตประตูของหนองแลงระไง
โอ้ย แน่นอน
ในการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้สนับสนุน การถ่ายทอดสดนะครับ
ไปละ
โยนโด่งมาตอนนี้ เสียงนกหวีดจากกรรมการนะครับ ดังขึ้นนั่นหมายถึงว่าการ แข่งขัน
หมดเวลา
เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสบายกับหนองแลงระไงนะครับได้หมดเวลาลงไปนะครับ ตอนนี้ทั้ง ผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับก็จะร่วมกัน ถ่ายรูปนะครับ ทั้งขอขอบคุณทางคณะ โรงเรียนบ้านสบายนะครับทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจ ลูกๆนักเรียนของเรานะครับ ได้มีประสบการณ์ไม่แน่นะครับในอนาคตข้างหน้า
3 ประตูต่อ 1
ที่ยืนอยู่ณขณะนี้นะครับจะมีชื่ออยู่ในทีมชาตินะครับอนาคตนะครับ เป็นภาพที่สวยงามครับเป็นการสัมผัสมือในสนามเราคือคู่แข่งขันนะครับนอกสนามเราคือเพื่อนกันนะครับต้องขอขอบคุณทาง คณะกรรมการทุกท่านนะครับ